แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มสอง ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง หน้าหนึ่งร้อยสิบเก้า อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ข้อสอง เติมตัวเลขแสดงจำนวน มีโจทย์ให้มานะคะ คือ ห้าสิบสาม ลบด้วย สามสิบห้า เราจะคิด สาม แบบนะคะ ต่อไปเป็นแบบที่หนึ่ง จาก ห้าสิบสาม นะคะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสาม ลบ สามสิบห้า เรากระจายออกไปนะคะ จาก ห้าสิบ ไปเหลือ สี่สิบ นะคะ แล้วอัน สิบ สุดท้าย แยกออกเป็น หนึ่ง อันนะคะ ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วเศษ สาม ด้วยนะคะ คราวนี้หักออกไป สามสิบห้า สิบ ยี่สิบ สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า ส่วนที่เหลือที่ไม่ได้กากบาทก็คือคำตอบนะคะ นับได้เลยค่ะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ห้าสิบสาม ลบ สามสิบห้า เท่ากับ สิบแปด ต่อไปเป็นวิธีคิดแบบที่สองนะคะ ห้าสิบสาม ลบ สามสิบห้า เช่นเดียวกัน ห้าสิบสาม แยกเป็น สี่สิบ กับ สิบสาม สามสิบห้า แยกเป็น สามสิบ กับ ห้า ขั้นที่หนึ่งนำ สิบสาม ลบ ห้า ค่ะ ห้า แล้วนับให้ถึง สิบสาม ห้า แล้ว หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เท่าไหร่คะ เท่ากับ แปด ขั้นที่สองนำ สี่สิบ นะคะ มาลบด้วย สามสิบ สี่สิบ ลบ สามสิบ เท่ากับ สิบ ขั้นที่สามจะนำคำตอบของขั้นที่หนึ่งก็คือ แปด บวกด้วยคำตอบของขั้นที่สองก็คือ สิบ ก็จะได้ แปด บวก สิบ เท่ากับ สิบแปด ห้าสิบสาม ลบ สามสิบห้า เท่ากับ สิบแปด ต่อไปนะคะ ห้าสิบสาม ลบ สามสิบห้า แบบที่สามนะคะ แยก ห้าสิบสาม เป็น สี่สิบสาม กับ สิบ แยก สามสิบห้า เป็น สามสิบ กับ ห้า ขั้นที่หนึ่งเราจะนำ สิบ ลบ ห้า ค่ะ สิบ ลบ ห้า ห้า แล้วนับต่อไปให้ถึง สิบ ค่ะ ห้า แล้ว หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เท่าไหร่คะ เท่ากับ ห้า ต่อไปขั้นที่สองนะคะ นำ สี่สิบสาม ลบด้วย สามสิบ เท่ากับ สิบสาม ขั้นที่สามนะคะ เราจะนำคำตอบของขั้นที่หนึ่งก็คือ ห้า บวกด้วยคำตอบของขั้นที่สองก็คือ สิบสาม ห้าบวกสิบสามเท่ากับ สิบแปด ดังนั้น ห้าสิบสามลบสามสิบห้าเท่ากับ สิบแปด คำตอบทั้งสามแบบนะคะ โจทย์เดียวกัน คิดได้สามแบบค่ะ คำตอบเท่ากันทุกข้อก็คือ สิบแปด สิบแปด แล้วก็ สิบแปด นะคะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง